ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับมาถึงกันแล้วพี่น้อง ยกขบวนมาถึงกันเบิ้งพี่น้องเบิ้งขบวนรถเลยพี่น้องนะขบวนรถ อ่า
งามนี่ดี
อีกจักระยะนึงก็ที่ขบวนรถพระประธานมากันพี่น้อง อ่ายิ้มกันแช่มกันพี่น้องถึงที่
มันยิ่ง คนมาแม่
บางคนก็อด
นี่ขั้นที่
บ่ไหว
ขั้นที่สี่กับลงมาอีก นี่จะไม่ยิ่ง ฮะ ฮะ
อ้าว
บ่
ลงมาเบิ่งข้างล่างพี่ก็ได้มาของน้ำไป ไปพอทำไป
โอ้ นี่กลัวกล้องนี่
อันนี้ครับท่านผู้ชมมาตามแอดมาพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วพี่น้องนะโค้งสุดท้ายกัน เกี่ยวกับเรื่อง <laughs> โชคลาภกัน เอาบ่มาทำมาหอดเตอเหิงนี่ก็มาหอดก่อนกัน
โอ้ยมาหอดเขาก็จอดรถ
มาหอดก่อนกันจังไดคือขนาดว่า
เออ
มาน้ำก้นก็คือหอดไว้ที่หายตัวมาบ่
บ่
ว่ามันหายตัวมา
มาหอดเขาก็จอดรถเจ้าผู้เจ้าก็มาไล่กลมา
บ่โอ้
เออ
ย บ่ได้โทรมาเช็คล่วงหน้า
เออเออ
ก็บอกพ่อเพชรแล้วล่ะว่า
เออบอก
บอกพ่อเพชรว่าสิลงมาพี่
เออ
สิไปขนของมา
หมอทำเขาก็ลงรถ <laughs> บางเนี่ย
ครับไปพูดไป
เออ
<coughs> โอ้ใบไม้ก็
หลายคนจะ
ใบไม้บ่อยู่แค่คืนนึงนะพี่น้อง ไม่อยู่แค่คืนเดียวใบไม้ร่วงลงมากันเยอะนะพี่น้องคุณผู้ชม อ่าวันนี้เขามาฮอดถึงที่ถึงพักแล้ววันนี้ ขนของอยู่เทิงรถก็เต็มรถอยู่พี่น้อง อ่าเพิ่งมาถอด มาตั้งแต่มื้อเช้าเลยพี่น้องคุณผู้ชมเดินทางมา ก็จะฮอดกันนะพี่น้องธุระกันดารกันจริงๆ นี่จังได๋ก็ค่อยติดตาม กันนะพี่น้องคุณผู้ชม ว่าไง
เออ เขาเขาก็มาหอด
ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวมานะ
ฮะ โอ้ลิลดา
โอ้ครับผม
ลิลดามาโอ้ยบอกว่าใจเก่าแปดด้วยว่าท่าน
ว่าไง
ลิลดามีแต่มาส่วนกันว่าท่าน
ว้า <laughs> นี่จะมาชวนกันดิ
เอ้ย มีแต่มาส่วนกันว่าท่านโอ้ย
อ้าวเราว่ามันรู้ติดตามอยู่บ่แม่นบ่
บอยครับ
ก็น่าจะติดตามข่าวกันนะ
แนวจังที่มา ผมก็นอนเล่นอยู่ศาลาหน่อยนั่น
ครับผม
มานั่งสมาธิอยู่ ต้องมาแน่นอนมือนี่ว่าซั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าซั่น
อืม
บ่แม่นช่องหนึ่งก็ต้องช่องหนึ่ง คือจังเสียงงูเงียงูเงียมันต้องมีมาแน่นอนก็เลยนอนถ่ายอยู่หั่น
ครับผม
ท่านโดนเพชรพารวยบอกกอกมา มาเว้าสู่ฟัง
<laughs> เออ
อืมมาเว้าสู่ฟังน่ะ สิมาหลายเด้อมื้อนี้ว่าซั่นสิบกว่าช่องว่าซั่น
ครับผม
แม่นอีหลีบัด ปันเก้าแปดมาบ่มาว่าซั่น
โอ้ยพอดีตัวนี้มาพ่อหมอทำพอดี
นำเก้าแปดมาก็บ่อึดว่าซั่น
อ้าวสวัสดีครับ
โหแม่นอีหลีครับ
เคยเห็นกันอยู่ครับเคยเห็นกันนะครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
หมอทำพี่น้องเคย
อันนี้หมอถ้ำเราอยู่วัด
ครับ
บอกเก
ไอ้
หมอทำ
ติดตามเนาะค่ะเนาะ
อทุ่มเศรษฐีครับ
ครับ
โมเมนสิมาอยู่น้ำอาจารย์พอดีติบัดนี้
มามาส่งเพิ่นมาเมื่อ
หมอมาส่งติครับ
โอ
มามาส่งเพิ่นเมื่อนั้นกับเก้าแปดแล้วส่งเพิ่นตอนนี้
้
อืม
ผู้ใดเกษมใช่ตินี่วางได้ก่อนนี่
เออ
เดี๋ยวเราข่อยใส่แว่นตาก่อนเกษมเว้ย
ครับ
มาหอดแล้วหมองอยู่หมองเศร้าหมองพักของพระอาจารย์
อ่านบ่ได้ดอกคันบ่ได้ใส่แว่นตา
โอ้
สายเขมิ้นก็ได้นี่บ่อาจารย์ที่หมองความนัก
อาจารย์เพิ่นก็เก่งเนาะ
ครับผม
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิอยู่ได้อีกว่าแน่นอนอีหลีว่าเพิ่นอยู่ได้อีหลี
ก็ไทบ้านมา
เออ
ลงมาทีหนึ่งละมายินดีนำว่า โอ
เออ้
โอเคโอเคนำ
หัว พามาอยู่นี่มันผู้ใดมาบ่บ่มีผู้ใดอยู่ได้จักคนเนาะ
เพิ่นนิมิตเลยเพิ่นจังมาแม่เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่นก็ยอดเยี่ยมอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเห็นแล้ว
คันอยู่นี่ได้บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ตามที่หมอทำมาสัมผัสแม่นบ่ค่ะ
เออ โอ้ยก็อยู่มาก่อนแล้ว
ไว้เป็นยังไงค่ะหมอทำมาสัมผัส
คันผู้ใดมาอยู่นี่ได้มันบ่แม่นธรรมดาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
ข่อยอ่านเดี๋ยวข่อยอันใส่แว่นตา สัมผัสได้เป็นยังไงหมอทำสัมผัสเบิ่ง
เออ ตั้งแต่เข้าข่อยมาอยู่เนาะ
เจ้าที่แรงว่าซั่น
มันก็
ระวังผีหลอกเด้อเจ้าที่แรงว่าซั่น
แห้งอีหลี เจ้าที่ตั้งแต่ข่อยมาอยู่ที่แรกมันบ่มันบ่ทันแปลนปานนี้เนาะสมัยนั้นเนาะ
ค่ะ
ผู้ดงยางพาปลาพาดงมามาพักน้ำมื้อนี่มันบ่ทันได้มีหยังจักอย่างดอกมื้อนี้ก็บ่ทันปลูก จักอย่างมีแต่เถิบหินนี่ พากันมาอยู่แบบลำบาก
มันแม่นหม่องบ่แม่นหม่องนี้ติสันที่หมอทำบอกสู่เกตู่ฟังว่าเคยมาอยู่
โอ้ยข่อยก็อยู่มันก็หลายหม่องเนาะเป็นร้อยๆถ้ำพุ่นเนาะ บ่ทันพาไปซื่อๆได้ดิบ่ทันพาเก้าแปดไปซื่อๆบ่ทันครบอยู่
นี่ อืม
จะค่อยไปเรื่อยๆเนาะ
เออจะค่อยไปไปมื้อละสองถ้ำสามถ้ำก็พอ
ครับผมโอ้มือละสองสามทำบ่เอามือต่อมือบ่
มื้อละสองถ้ำก็ได้ สามถ้ำก็ได้เออ
<laughs> ตายพอดี ปวดแข้งปวดขาพอดีปีนด้วยเขาจะทำด้วย
เออ แต่ว่าเฮาเฮาไปจังซั่นเฮาหาสมุนไพรมันก็สิบ่ผิดกฎหมายดอกเนาะ
ครับผม
เอามาต้มกินเฮาก็สิเซาปวดแข้งปวดขาธรรมดา
อืมแมนแมน
แม่นเด้ หมอทำหมอทำก็ฮู้อยู่ยามันหลายเด้เด้ ในป่านี่ยาหลาย ยาสมุนไพรเด้อ
แม่นบ่ค่ะ
ยาหลายหมอทำผู้จักเพราะว่าเรียนนำผู้เฒ่ามาพระผู้เฒ่าเพิ่นหาแต่ยามาต้มเด้
จ้ะ
บาดอันฮู้จักยาแล้วเพิ่นก็ใส่ให้เฮาได้บัดนี้
เห็นเลขหาอยู่หลังหมอถ้ำ
อืม
อ้าว
อ่าแม่นบ่
เลขหาอยู่หลังหมอถ้ำก็มีติ
เออใส่ล่ะ
เจ้าคือเว่าให้ข่อยเงือดแต่ละบัดที่นี่
เออบ่
อ้าวหันหลังมาแม่อันน่ะเออหมอถ้ำเจ้าพี่หาอยู่หรือบ่อยู่หลัง
เกษม
จังว่า
บอบออยู่เท่าอยู่ก้อนหินพุ่นอยู่ก้อนหิน
เอออยู่ก่อนกินว่าซั่น
อ๋อ
เออ
สิบหาว่าสั่นหนึ่งหาว่าสั่น
โอ้
เอาเบิ่งเบิ่ง
แม่นบ่ล่ะ
ชัดเจน เอาโอเค
อืม
จัดไปเลขหนึ่งมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
สิบหาหมอท่าน
แต่ว่าแต่ว่าหมอทำว่าเนาะ คันมันคันมันกันมันเป็นความจริงอีหลี ถ้ามันเป็นความจริงอีหลีก็สิเดาๆไป พอเรียนได้กี่ดอก
ครับผม
เดาเดาเป็นยังไงก่อนครับ
นึงหันกระเดาเด้ พวกอันอยู่กาฬสินธุ์เนาะโทรมาหาข่อยข้อยก็เดาๆไปบอกเขาเจ้าไปซื่อๆดอก มันสิถือว่าเนาะ <laughs> มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
งวดใดหรอพ่อหมอ
ว่าที่ผ่านมาเพราะกันนะ
โอ้งวดผ่านมาบุ้ย
ข้อยก็เดาๆไปซื้อๆได้เลยนะ
งวดงวดนี้เดี๋ยวบัดนี้งวดนี้
งวดนี้ก็สิเดาๆอีกมันสิซื้อได้บ่ได้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อ คันซื้อได้ก็ซื้อ
เออเตรียมสมุดประกาศนี่เด้อพี่
ครับผม
เอ
น้อง เอฟ ซี ครับ
อยำสมุดปากกามาเด้อ
ครับหมอทำพ่อหมอเราสิเดาให้ฟังครับ
สิเดาให้ฟังคันเดายามใดมันถือก็ได้
เอาย่ำไหนถึงย่ำนั่นว่าสั่นเล่าว่า
เดา คันเอาอีหลีมันบ่ถือก็เดาถือรถแหม
สวัสดีค่ะ
ถือทั้งบนทั้งล่างแม่ก็เดา อยู่กันละสินเขาโทรมาตามอยู่ว่าเท่าเนาะ
พ่อหมอพ่อหมอทำ ที่วัดบ่อทุ่งเศรษฐี
ห่วยเดาจังไดมันคือสิแม่นแท้บัดนี้สิเดาได้บัดนี้เดาอีกแม่นอีกได้คันเดา
คันดอกบัดนี้แม่นอีกแม่นบ่
เออสิหา
จ้าเดาแต่มันถือโลด
จังว่าคันหาซื้อได้ก็ซื้อหลาย เอฟ ซี ซื้อรถ เดาย่ำใดมันถือรถนะ ได้ทุนได้ฮ้อนย้อนอยู่เด้คัน คันคือคือเก่าหวะ
งวดวันหนึ่งทั้งหลังทั้งบนที่พ่อหมอ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะเขาเวิดเนาะ
โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้มาทายถ้ำงวดที่ผ่านมาก็ได้
แต่ ข่อยบ่ได้ไปออกคลิปผู้ใดได้ข่อยเดาไป เออแต่ว่างวดนี้ออกก็ออกคือเก่าเป็นออกคลิปก็ออกคือเก่า
จังได้ก็ออกเนาะพ่อหมอเนาะ
ออกเนี่ย บาทนี้ว่าคู่เดียวเนาะ
ก็แล้วสุดแล้วแต่พ่อหมอสิกรุณาเด้อครับ
ว่าคู่เดียวเลย สิว่าคู่เดียวให้ เอฟ ซี ฟังเด้อ ซื้อได้ก็ซื้อ บ่แม่นบ่ให้ซื้อเด้อ
ฟังแล้วต้องซื้อเนาะ
ฟังแล้วต้องซื้อ เอฟ ซี ได้ยินอยู่ไสก็สร้าง ขั้วโลกใดก็ตามซื้อรถ ซื้อใบเดียวก็ได้อันลอตเตอรี่ ซื้อให้ซื้อหาเก้าได้
หาเก้า
ห้าเก้าตัวเดียวใช่ป่ะ
เฮ้ยว้ายเต็มเต็มกระซื้อ
เรื่องก็ซื้อซื้อให้ได้
มองเออเต็มกระซื้อมองมองมันบ่เต็มก็ต้องมี
อืมเต็มกระซื้อครับ เต็มกระซื้อว่าท่านพี่น้อง เอฟซีเอา
มองมองมันบ่เต็มก็ต้องมี
ตัวเดียวบ่พ่อหมอ
เออคู่เดียวหาเก้า
คู่เดียวเท่านี้
หาเก้า
หาเก้า
เออ
โอ้ย
นี่ไรละบาทนี่ซื้อซื้อซื้อ
ตัวเดียวโคโลตัวนี้เนาะ
ซื้อบ่ได้เห็นบ่
เพิ่นว่าซื้อบ่ได้มี
ซื้อบ่ได้ซื้อตัวใดบัดนี้ตัวซื้อบ่ได้
มีตัวร่องบ่พ่อหมอ
ซื้อบ่ได้ก็ต้องซื้อคือเก่าหาเก้า
ซื้อบ่ได้ก็ต้องหาเก้าคือเก้าว่าซั่นแล้วว่า
เออต้องหาเก้าคือเก่า
ไม่ได้ต้องได้
เออ
บ่ได้ก็ต้องได้เนาะพ่อหมอเนาะ
เพราะว่าหันเดาไปซื้อเนี่ยมันเข้าบนล่างเนาะ
วันนี้กระเดาป่ะค่ะ
โอ้ว่าว่า ว่าได้เดาอีก
วันนี้ก็เดาอีกคู่เดียว
ห้าเก้า
เดาย่ำใดมันถึงเลยไหม
โอ้ครับผม
ก็ซื้อใดบ่ได้ก็ต้องซื้อนะ
วันนี้พ่อหมอเดาคู่เดียวว่าซั่น
เออคู่เดียว
เอ้า
เออ
พ่อหมอตัวนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้รอบนี้ส่องมันยิ่งหลายเนาะ
<laughs>
เพิ่นซุ่มจากมาก็จากมาได้เขามาบ่เถือก เขาจากมาคือหยังนี่แต่ว่าเขามาบ่เถือก
อืม ครับผม
คันผู้บ่เคยมามันสิกายเลยนะมันสิออกถนนใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้มายากเติบอยู่เนาะพ่อหมอเนาะ
มันทางงอกแงก
แต่เคยมานี่ยังบ่รู้ว่าสิเมียจังไดอยู่ค่ะพ่อ
โอ้ยจะว่า
เป็นค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมเนาะค่ะเพราะว่าเพึ่งมานะคะ
เออเออเออตาม เออ
ตัวเลขของพ่อหมอนี่เป็นตัวเลขที่ได้มาแบบไหนค่ะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณหรือเป็นเลข
เออ ว้าย ฟังแตะว่าเลขเดาเด้เนาะ
อ๋อให้
คันเออคันเดายามใดมันเถียงลง
ให้ว่าเลขเดา
เลขเดา
คันว่าเลขเดามันก็ถือ
เดายามใดมันเถียงลงนะ เอาบางหันก็เดาเด้บ่ออกคลิปบ่ได้ เดาแล้วมันก็น่าว่าเข้าบนเข้าล่างไป
คันเดานี่สิถือรวดว่าสั่นพ่อหมอเราว่า
เดาอีกแล้วบาดนี้ ผู้เดียวบ่เดาเพราะสองคู่คือเก่า
งวดนี้คู่เดียว
เออหาเก้า
อ๋อ บ่ให้บนล่างคืองวดก่อนหรอกค่ะ
บ่ บ่ให้มันซื้อยาก
อ๋อ
ให้คู่เดียวก็พอหาเก้า
คู่เดียวก็หาเก้าเก้าหาหาหกหกหาตัวซื้อกลับนั่น
หาเก้าก็สิไปซื้อไสละบาท
จักแล้วล่ะ
ซื้อหมอเนาะ
ให้เขาขายพุ่นแล้วซื้อรถแล้ว สิบ่ยังอยู่บ่ลอตเตอรี่นะ
ครับบ่แน่เฮาหาเอาบางมองอาจสิมีอยู่เนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฟังแล้วก็อย่าลืมเด้อครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ
คันสิเอาสองคู่ก็สิให้คือกันแต่ว่ามันสิไปซื้อได้
ก็ล่องไว้
ตัวหนึงมัน
เอาก็ลอง
ค่ะ
ลองมึงอีกเนาะ
เอ่อลองลองมาจากตัวหนึงครับพ่อหมอครับ
เอา ศูนย์เก้ากับห้าเก้านี่ละไป
ศูนย์เก้ากับห้าเก้าครับ
เออ สิไปซื้อไสละบัดนี้
โอ้มีแต่เลขงามๆบัดนี้
ศูนย์เก้าเด้อ ศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเก้า
เท่านี้
วันนั้นละ
บ่มีเดาอีก
เดาเท่านี้เราสองคู่
เดาสองคู่ครับ
เดาสองคู่
เดาสองคู่
งวดนี้
ศูนย์เก้ากับห้าเก้ามาทำให้จังที่ไปซื้อเลย
งวดที่ผ่านมาพ่อหมอให้เดาให้สองคู่เขาทั้งล่างทั้งบน
เออ เขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ก็บ่แน่แล้ว
รอบนี้กระเดาให้สองคู่ ศูนย์เก้ากับห้าเก้า เอา
เขาทั้งล่างทั้งบนอีกแล้วเนาะงวดนี้ก็ได้พี่น้อง
ไป ซื้อเลย ซื้อเลย มันมันออกคลิปมันก็ถือเครื่องเอาละรอบ
คือเก่าแต่งวด
เฮ็ดจังไดก็ออกเนาะค่ะ
เออ
งวดบางนึงบ่ได้ออกคลิปบ่พ่อหมอ
ฝันว่าจังที่นะ ลูกฟุตบอลมาเตะเราเหมือนกันนะเขาว่าเตะตุ้มมันขึ้นพูนลิฟต์ของกีฟ้าฟาดเพราะว่าขึ้นสูงเด้อ เคยเป็นจังที่เทียนหนึ่ง หมอทำสิย่างไปซื้อเลข เฮียนย้ายปิ่มอยู่ร้านพี่น้องกันละ สิไปซื้อศูนย์เก้าได้ฝันว่าได้เตะฟุตบอลนี่แหละเขากีฟ้าเรียบรถบานเดี๋ยวเบิ่งสูงสูง มันขึ้นสูงปานนี้มีผู้ มาซิมว่า เตะฟุตบอลขึ้นสูงปานนี้มันเกิดเป็นศูนย์กับศูนย์เก้าตัวว่าซั่น ข้าตะคุยกันเขาละลืมซื้อเลข
ออก
บาน ฮอดจะมาแรงมากเมื่อคืนว่าเอ้าไปซื้อเลขไปนี่ก็ลืมซื้อเลขมันสั่นเลขออกศูนย์เก้าไป
ปาดอันนี้
เอ อ
ฝันแบบเดียวกันอีก
เออแบบเดียวกันอีก อันนั้นเตะฟุตบอลสูงเอาขีฟ้าเรียบรถโอ้ ศูนย์เก้ามาอีกแล้ว ศูนย์เก้ากับห้าเก้าเด้อ อืม
ศูนย์เก้ากับห้าเก้าพี่น้องเอฟซีมาแน่นอนครับ
มือกับหานิ้วนี่เด้มือกับหานิ้วนี่จับฟุตบอล เตะตุ้มขึ้น เตะตุ้มหาเก้าแล้วเว้ย หาเก้ากับศูนย์เก้า
ฝันย่ำไหนออกย่ำนั่นกันฝันลักษณะนี้
อืม เออคัน
นั่นว่าพ่อหมอ
คันเอาอีหลีมันมาเถือกคันเดามันมาเถือกรถนะ
ครับ